เปิดภาพมากก็เจอเห็ดขี้กระเดือน แต่ว่าเห็ดชนิดนี้นะเฮาบ่ฮู้ว่ากินได้บ่พี่น้องแต่เห็นบางคนเขาเจ้าเก็บอยู่ได้เห็ดอันนี้ นี่ คอมเมนต์บอกเฮาอยู่เด้อพี่น้องเด้อกินได้บ่ งามงามนี่คือเห็ดระโงกนี่เนาะแต่ว่ามันเป็นดอกดำๆ ปึ้งของพืชมันก็ขาวๆได้ ความงามมัน จุ่มจุบุยอยู่ มื้อนี้มาหาเห็ดกับน้องนัชชามื้อนี้ มาเลาะเบิ่งเห็ดนำ ผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ยหมากมันปู ผู้ใดเคยกินแน่แซ่บได้หมากนี่ น้องนัชชาฉีบอกต้นนี้หวานหวานนะจ๊ะ อืม
อืม เอาหน่อยหนึ่งครับ
อืม อืม โห เครือมันโห โห เห็ดปวกก็บ่ออกบ่เนาะ วันนี้เคยเฮ็ดเก็บเห็ดปวกแค่ไหนนี่ สิบ่มานบ่เนาะ
เคยเก็บอยู่
อืม นี่พี่น้อง เห็ดดังงัว อาจ้า เห็ดเห็ดปวกพานคือออกหน่อยแท้นี่ นี่ มาเบิ่งคันสิแม่นได้ คิดว่าแม่นแหละ อุ้ยงามแท้คันบ่เห็นดอกนี่ก็บ่เห็นเลยได้นี่
แมนยู
แม่น มาเบิ่งมาเบิ่งนะมาเบิ่ง นี่เห็ดปวกอัน ดอกแดงๆนะพี่น้องนี่ นี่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  เห็ดปวกดอกแดงๆนี่ ออกหน่อยแท้ นี่
เก่งเก็บ
อืม นี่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 
ปวกพาน
เห็ดปวกพานนะนี่ นี่พี่น้องปลาลุง เห็ดปวกเห็ดปวกนี่ ก็ออกหน่อยแท้เนาะ เด้อ เอาง่ายนะจ๊ะ เออ จะง่ายให้ กองออกเป็นหมู่เลย หมู่ใหญ่กว่านี้ นี่คือออกหน่อยแท้เนาะ โอ้ ได้เก็บแล้วปลาลุง นี่ เก็บถอดขึ้นมา ก้มลงไปเบิ่งว่าแม่น นั่น เบิ่งพื้นมันคอยเด้ออืมขาวๆอันนี้แม่นเห็ดปวก เห็ดปวกดอกแดงๆ
ดอกไหนให้เนาะ
อืม เอา ลองหาหมูมันเบิ่ง ตัวเห็ดปวกอันนี้มันออกตามโพนบ่นะ เนี่ยมันแตกเหียอะไรนะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่งเนาะมันหักอ่ะนะ แม่นเด้อเนี่ย
ดอกน้อยมันก็มีเด้
ตีนเนาะ
ดอกน้อยนะ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่เลยดอกน้อยนะ
ใช่
นี่มันได้นี่
นี่เนาะดอกน้อยมัน อืมเอาลูกจะได้เอาได้นะ ลองเคลียร์เบิ่ง พี่น้องตื่นเต้นได้น้องอาซาห้องไม่น้ำไม่น้ำเหรอ เอ้า ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดหยัง มาลุ้นมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง พุ่นพุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป โอ้ยใช่ อุ้ยงามแท้นะจ้าอืม งามวะลี ฮ่าพี่น้องเอ้ยน้องอาซาเห็นไข่เห็ดละงูก ป้าทั้งก้นกระทาเขาก็มี อืม พี่น้องเอ้ยเคยมาเก็บเนาะนะจ๊ะเนาะบ่อนี่นะเคยมาเก็บแล้วก็ มาลำเก่าเขาก็ เห็นแต่บอลเขาเอาก็เสียใจบาทนี่ตี้มาเป็น ของเฮาบาทนี้พี่น้องนี่ไข่เห็ดละงูออกเด้อ อืม
ท่านบ่เห็นนี่มันสิ นะ
เอายกยกยกประชองดู อืมเพิ่นเห็น น้ำเห็ดละงูคนนะ
นี่
นี่ไข่มันนี่ อ่ามามามาเบิ่งทางนี้ ยามันหันเป็นเสือนำ อืมพี่น้องพี่ อ่าเบิ่งดูนะซาเขาเอานะ นะยังน้อยอยู่เนาะ อันนี้เขาเอาไปแล้ว นี่บอลเนี่ย เอารถหนึ่งซามือเขาถือกันนี่ มือรถ ตัวนี้ อันนี้เขาก็พ่นมาใหม่ได้นี่ พ่นจากดินมาใหม่ ก็สิเอาคือเก่าหั่นแหละ พอมันถือมือเขาเจ้าแล้วอะ ไข่น้อยมันก็เอา นี่สองไข่นี่ตัวเบาะเลย อันนี้อืม เอาเลยเอาเลยมีเท้ามาจิ้มเอา นะอยู่นี่นี่ก็มีนะจ๊ะ ห้ากับพ่น เออ
มันเบิ่งมันเป็น
อืม จิ้มเอาอีก
ตัวไหนตัวใหญ่ตัวนี้ เห็ดละโงก
เฮ้ยสองดอก เบิ่งเบิ่งจะนำแคบก่อน เห็นเห็นดอกได้ก่อนหมู่
นี่
อืม
เอาไปเห็นแบบเลย
อืมเอ้าจิ้มตัวนี้ก่อน ไข่น้อยมัน
ดอกเป็นใหญ่เลย
นี่ไข่ใหญ่เนาะสามไข่เลย บริปิ้งตามออกดุม แคบออก งามเนาะขาวงามอันนี้คือไข่ ไก่ไข่เป็ดนี่
อืม
นี่ไข่ใหญ่ๆเลย
ไข่เลย
มันหอดกอไข่บานพอได้ เบิ่งดีๆนะพี่พี่เฮ็ดดอกนึง เฮ็ดยังแล้วไปเบิ่งก่อน เด้นี่ นั่น เฮ็ด
ยังบ่
เอาโลดเฮ็ดยังกะ ยังก็เอา เออ เฮ็ดจะไข่แล้ว นี่เด้พี่น้องหามือนี่ อือเอาเฮ็ดยังเอาเบิด ขางทางผมบ่ทำบ่รอดไป เฮ็ดยังก็เอาเฮ็ดยังก็เอา เข้ามาเข้ามาเข้า บ่ยังบ่ได้ พี่พี่เบิ่งดูทางหน้านะ พี่น้องคนมา พุ่นนะจ๊ะเห็นบ่ปาดพี่น้องเลย ได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วป้านะจ๊ะดีใจบ่ ดีใจคนมาพี่น้องเลยคนมาไปเก็บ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 เดี๋ยวบังเชื่อแล้วก่อนเดี๋ยวเอาเด้อเดี๋ยวเอาเด้อ จิ้มเลยนะจ๊ะจิ้มช่วงนี้ก่อนเอาเลยเอาเลย ไข่ไข่ที่เขาบุมาเนาะนะจ๊ะ ไข่ที่เขาบุเห็น เอาจิ้มเอา อุ้ยงามงามเก็บใส่กระถางก่อน เอาเอาเอา เก็บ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 มาแล้วจังมาแล้วจังถ่ายรูปเอา เก็บก่อนตอนนี้นะพี่น้องคนมา ว้าวงามแท้นะจ๊ะงามแท้โอ้ยงามงามงาม สองดอกข้างหลังดอกข้างหลัง สองดอกข้างหลัง ว้าวงามไข่มัน ดอกบานมัน จิ้ม งามงามใส่กระตาใส่กระตา พี่พี่ไข่มันมาเบิ่งไข่มันพี่พี่ซาไข่มัน พี่พี่ จิ้มเอา โอ้ยไข่เดียวมาก่อนเรา พี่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  เปิดแล้วเปิดแล้ว พี่น้อง งามบ่งามบ่ งามเนาะจ้ะเขี่ยเบิ่งเขี่ยเบิ่ง เห็ดที่แซ่บที่สุดพี่น้องเห็ดก่อ นี่พอแล้วได้แล้วนี่ เห็ดก่อ หาก็ได้ดอกดอกหนึ่งสองดอกนี่แหละอืมมันเถาอะนะ ก็เสียดายเนาะอืมเถาแล้วบ่ได้มาหา เขาเจ้าก็ได้เก็บคือกัน เถาเลย มีคนมาตัดหญ้าแล้ว พี่น้องดินแตกเขิบ เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันปาดตัว ไก่เห็ดละโงก ไก่เห็ดละโงกไก่เห็ดละโงก ปา แตกเขิบดินแตกเขิบ ว้าวเสียดายเด้ สามไข่ ไข่น้อยหนึ่ง เก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บมาโลดเก็บมาโลด เราไปก่อนเฮาเลย มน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  ยับมาพี่ทั้งหน้า เออนั่นแหละนั่นแหละอ๋อไข่ใหญ่ลี นี่พี่น้องเอ้ยเอาเก็บนะจ๊ะเก็บ อืม ไข่ใหญ่แท้โอ้ ไข่บักใหญ่เลยที่จริงแม่น้ำสิไปเลยได้บ่เห็น เปิดเพิ่งคนอ้าวแม่นมาดิ พี่น้องเขาบอกพ่อแต่ไข่มันเขาเจ้าไปก่อนเลยเขาเจ้าบ่เห็นนะนี่ มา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 เห็นสองไข่ขันอยากเก็บนะ พี่ไข่หนึ่งนี่ เขาเจ้าบ่เห็นนะจ้าเอ้ย นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ไข่เห็ดละงู ฝุ่นเพิ่นก็ได้มาได้พี่น้องเอ้ยฝุ่นเห็ดฮ่าโธ่ มันมันเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าก็เคลียร์ใกล้ๆอย่างนี้แล้ว เอาเอานะจ้าเอา จิ้มมารถจิ้มมารถอืมนี่ดิ จิ้มขึ้นมา นั่นปาดเอาขี้ดินมัน เคลียร์บังเด้อ เป็นวัดแล้วจานสุกินิสุกิอยู่ ฮะ
อีกดอกหนึ่ง
วินยังน้อยอยู่ ไกวปกไกว ยังน้อยอยู่นะ เคลียร์บังนะจ้าเคลียร์บัง
นี่ไงนี่ไงนี่
เออเอาเก็บเอาตัวนี้ก่อน นี่เขาเคลียร์ไปเป็นแปลน เก็บมา อืมปาดเอา อืม เบิดต่อ เก็บมาโลดเนาะนะจ๊ะ พอดีมาพอเห็ดขมอีกแล้ว เนี่ยมาแต่ไกลเห็ดหยังนะจ๊ะวะ
อืมคืองามใช่ปะ
ใช้งามบ่ อือคิดว่าน้อยๆเลยนี่นะอ้าพี่น้องจุ่มนี่นะเห็ดขม อืมนะจ๊ะบ่เปิดใบตองออกเดี๋ยวบ่เห็นซ้ำเฮานะ อืมงามเลยเด้ นี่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  เก็บ ปาดตีนปาดตีนออก หักตีนหักออกก็ได้ ทำบ่อยากปาดหักปุ้ยปุ้ยปุ้ยออก
เอ๊ะ
นี่ ให้แต่ดอกมัน เอามีดนะมาปาดตีนมัน
อืม
ตัดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกเลย เก็บเอา
น้องเนี่ยนะ
อืม
เห็ดขม
โอ้
อืม
อืมจุ่ม งามไปแต่
เห็ดขม
ตัดปุ๊ดออกเลย อืม จุ่ม เอาเบิ่งดู เอา เฮ็ดหยัง โอ้ยเน่าแล้ว
เดี๋ยว
เท่าแล้วเฮ็ดเผิงนั่น โอ้ยแตกเฮ็ด โอ้ยเฮ็ดอะไรเด้